แกนนำกลุ่มนปช.ประเมินการชุมนุมที่สนามราชมังคลากีฬาสถานเมื่อวานนี้นะครับว่าประสบความสำเร็จตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ในการสร้างจิตสำนึกประชาธิปไตยส่วนโฆษกของอดีตนายกรัฐมนตรีวันนี้เปิดเผยครับว่าไม่มีแผนที่จะขอถวายฎีกาเพื่อพระราชทานอภัยโทษ นายพงเทพเทพกาญจนาโฆษกส่วนตัวของพันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าอดีตนายกรัฐมนตรีนั้นไม่มีแผนที่จะยื่นถวายฎีกาโทษจำคุก2 ปีในคดีทุจริตจะซื้อที่ดินย่านรัชดาหลังจากที่มีการตีความคำพูดของอดีตนายกรัฐมนตรีระหว่างการโทรศัพท์หรือว่าโฟนอินเข้ามาร่วมในรายการความจริงวันนี้ที่สนามราชมังคลากีฬาสถาน
เพลงให้พี่น้องฟัง
นายณัฐวุฒิ ใสยเกื้อโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและแกนนำกลุ่มนปช.กล่าวว่าการจัดงานเมื่อวานนี้ประสบความสำเร็จตามเป้าที่ตั้งไว้ซึ่งประชาชนที่มาร่วมในงานมาจากทุกภาคและต้องการมาร่วมแสดงออกในการปกป้องระบอบประชาธิปไตยคัดค้านการทำรัฐประหารและการชุมนุมนั้นก็จบลงด้วยดีไม่มีเหตุรุนแรงอย่างที่หลายฝ่ายกังวลโดยไม่เห็นว่าอดีตนายกรัฐมนตรีได้กล่าวถ้อยคำอะไรที่เป็นการละเมิดศาลหรือกระทบกับสถาบันนอกจากการแสดงออกถึงความเทิดทูนในสถาบันสูงสุดพร้อมยืนยันว่าการชุมนุมที่เกิดขึ้นไม่มีการว่าจ้างผู้คนให้มาร่วมชุมนุมอย่างที่หลายฝ่ายตั้งข้อสังเกต ขณะที่นักการเมืองท้องถิ่นจังหวัดเชียงใหม่คนหนึ่งเปิดเผยกับทางทีวีไทยว่าชาวเชียงใหม่ที่ไปร่วมงานที่สนามราชมังคลากีฬาสถานได้รับเบี้ยเลี้ยงคนละ500 บาทต่อวันซึ่งไม่รวมค่าอาหารอีกวันละ200 บาทส่วนค่าเดินทางที่พักนั้นทางผู้ดำเนินรายการจะรับผิดชอบให้ทั้งหมด การเดินทางมาชุมนุมในครั้งนี้ได้มีการกำหนดค่าเบี้ยเลี้ยงให้เป็นเวลา 5 วันด้วยกันเพื่อจูงใจให้มีผู้มาร่วมชุมนุมที่กรุงเทพและคาดว่าผู้มาชุมนุมจากเชียงใหม่นั้นจะได้รับค่าตอบแทนคนละประมาณ 2,000 ถึง 3,000 บาท ก่อนหน้านี้นายสนธิลิ้มทองกุลแกนนำกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยกล่าวว่ามีการจ่ายเงิน 500 ถึง 1,500 บาทต่อคนต่อวันให้ในการให้เดินทางมาร่วมชุมนุมที่กรุงเทพโดยคำนวณจากระยะทางใกล้ไกลและความยากลำบากในการเดินทางและคาดว่ามีการใช้เงินประมาณ 300 ถึง 400 ล้านบาทในการจัดชุมนุมของนปช.เมื่อวานนี้